ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้อง ถูกใจพี่ได้แต่มอง ชอบเขาพี่เอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมันตำ
หยุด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 มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ฮะ
พูดอะไรเนี่ยร้องเพลงหรือเปล่าอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้อง ถูกใจพี่ได้แต่มอง ชอบเขาพี่เอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้อง
พอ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  โอ้โหไม่สื่ออารมณ์เลยอ่ะ อะไรอ่ะเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันไม่ได้อ่ะ
โอ้โหคุณอาชาเนี่ย
ฮะ
professional เหมือนกันนะคะ
ก็ถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่อยากปล่อยผ่านไปหรอกนะครับเพราะว่าผมเป็นคนละเอียด
โอ๊ยอย่างนี้เนี่ยเขาไม่เรียกละเอียดแล้วคุณเขาเรียกว่าเรื่องเยอะเยอะสิ่ง
ผมไม่ได้เยอะนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่คนฟังแล้วต้องอารมณ์ดีแต่ผมว่าตอนนี้คุณร้องออกไปเนี่ยคุณยังอารมณ์ไม่ดีอยู่เลยอ่ะ ร้องออกไปตีความก็ผิดแล้ว คุณทำให้อารมณ์คุณดีได้ไหมล่ะ อ๋อ ทำไม่ได้สินะ
เรียกพี่ดาเหรอคะ
ใช่ครับพี่ดา ผมอยากให้พี่ดาร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ฮะให้พี่ร้องเพลงเหรอคะ
ครับ เขาจะได้รู้ว่ามืออาชีพเขาร้องกันยังไง
ได้ค่ะ ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่อย่าได้แต่มองอะชอบเขาพี่อย่าเอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องหมั่นตำอ้าวตำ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 โป๊กโป๊กโป๊กตำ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  ฟู
โอ้โห พี่ดาเสียงดีมากเลยนะครับร้องเพราะมากสื่อสารอารมณ์ได้ดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพไม่ใช่คิดว่าตัวเองเสียงดีมีพรสวรรค์ พอใครติใครว่าหน่อยก็เอาแต่เถียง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 
ก็คุณแกล้งยั่วโมโหฉันลมเสียก่อนอะ
อ้าวคุณ การเป็นนักร้องที่ดีเนี่ยนะเขาก็ต้องตัดให้ได้พอนักร้องขึ้นเวทีไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องอะไรมา เขาต้องตัดให้ได้นะคุณถึงจะเป็นนักร้องที่ดีได้
อ้าว บิวลม
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่ได้แต่มองอะชอบเขาพี่เอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน